You. California dreaming about you.
สวัสดีครับพบกับช่อง The Big Bang นะครับผมกับรายการ This is a Bank
อะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว
วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวอะไรคะที่รัก ผักอบกรอบไง
ผักอบกรอบ
เอาทำไมช็อตไปล่ะ ช็อตเฉยก็มี
ผักอบกรอบพิมรี่พาย
นี่เป็นแบบห่อแบ่งห่อเล็กมานะครับ
แล้วก็พริก
นี่ อันนี้ผักอบกรอบ
ของจีน
ของจีนอ่านว่า ฉิว
ไม่เว้ย
เหมยเวย นี่สั่งมาจากเมืองจีนเลยครับฉิวเหมยเวยอันนี้ก็เป็นของพิมรี่พายเราแบ่งเป็นถุงเล็กมา
น่าจะเห็นทั่วไป
แล้วก็มีนี่พริกทอดว่า อร่อย อันนี้พริกรสโนริวาซาบิ แล้วก็อันนี้พริกทอด original พูดดิ original
original
โอเคมาเริ่มตัดก่อนอันนี้อ่านยี่ห้อก่อนยี่ห้อ
ไม่รู้อะไรเหมยเวย
ฉิวเหมยเวย ของจีน สั่งมาจากเมืองจีนเลยครับอันนี้ จาน มา
ก็ตัดอันนั้นดิพิมรี่พาย
เดี๋ยวเรามาจะชิมเทียบกันเลยว่าอันไหนอร่อยกว่า หน่อยนึงโอ้โหหน่อยนึงก็พอมั้งทีละหนูเทมาเต็มที่เลย
เอาทำไมอ่ะก็จะรีวิวให้มันสุดยอด
แล้วพิมรี่พายเราจะเทตรงไหน
ก็เทใส่จานนั่นเลย
อ๋อโอเคได้ครับ
เอากิน
ซองอบแห้งให้ลุงกินเหรอ นี่ เดี๋ยวดูสีดูนี่ก่อนอ่ะ ฮะท่านผู้ชมครับ
ต่างกันไหม
ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูอันนี้จากเมืองจีนอันนี้จากของพิมรี่พาย
ยิ้มยิ้ม <laughs>
มาเริ่มชิมดีกว่า สีของเมืองจีนจะดูสดๆก่อนหน่อยนึงนะ
อืม
อันนี้จะดูแบบแห้งจะดูแบบ แห้งๆซีดๆแห้งๆ เห็นหรือเปล่า เนี่ย เอา
เห็น ก็ตั้งดิ
ซีดๆแห้งๆ
อันนี้มีอะไรบ้างอะไรนะมีอะไรบ้าง
มา อันนี้ก็จะมีนี่ มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์ ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
อันนี้คืออะไรนะเขาเรียก
บี
บีทรูท
ทรูท
ใช่ป่ะ
ใช่ไหมครับบีทรูท
ไม่รู้
ก็ นี่เลย
กระเจี๊ยบ
เจี๊ยบ พูดได้ชัดนะครับกระเจี๊ยบ
แล้วก็ฟักทอง
ฟักทอง
แล้วก็มีเห็ดหอม
เห็ดหอมเห็ดชิสเกะไมสเกะ
นี่มันฝรั่งปะ น่าจะมันฝรั่ง
น่าจะมันฝรั่งครับเนี่ย
แล้วก็ของอันนี้มีอันนี้ด้วย
มันฝรั่ง
บรอกโคลี
บรอกโคลี
แล้วก็อันนี้มีเพิ่มมาพุทรา
ของจีน ของจีนมีพุทรา
แล้วก็อันนี้ก็น่าจะหัวมันม่วง
นี่ก็เป็นมันฝรั่งเหมือนมันฝรั่งทอดนะ
แล้วก็มีเพิ่มกล้วยมา
เนี่ยครับ กล้วยอ่ะใช่มีกล้วย
แครอท
กล้วย
นี่แครอท
โอ้เอาแกลอมาฝาก อยากให้เธอได้กินนี่เป็นไง
นี่อะไรวะบีทรูทเหรอสีเขียวเหรอ อ่ะลองชิมดู
เอาเริ่มจากของจีนก่อน นะ ของจีนเนี่ย
อืม
มันหนักไปทางหวานอ่ะ
อืม แต่มันกรอบอยู่
ใช่ของผม
มันเป็นแครอท
ของจีนจะหนักไปทางรสชาติหวาน
ฟังเสียง ได้ยินไหมไม่รู้
หวาน หวานนำ
นี่ลองกินพุทราดูที่เขาบอกว่ามันแข็งอ่ะ
สตาร์เป็นไง
อืม ฟันหักเลยมึง
โอ้ยกล้ากัดเลย
เอากินอันนี้
ได้ยินเสียงดังก๊อบเมื่อกี้
อืม
พุทรามันก็กรอบเกิน
เออแต่ความกรอบเขากรอบอยู่
ใช่ครับ แล้วก็หวานนำ ของจีน
หวานเกิน
ใช่ไม่มีรสเค็มรสอะไร ไม่มีรสเค็มน้อยมากส่วนมากจะเป็นรสหวานนำยี่ห้อเนี้ย สีเขียวเจียวหมีสีเว่ยอะไรนะ
เออหวานนะ
ใช่ครับ
เนี่ย
หวานนำ
เอาลอง
ครับ อันนี้ของจีน ของจีน หวานนำ ต่อไปของคุณแม่พิมรี่พาย แต่ไหนก่อนดี
นี่บรอกโคลี
นี่ก่อน นี่เหมือนมันฝรั่ง ฮะอ่ะเออ อันนี้มันกินขนมซองเลย นะ
อืม
ใช่คือเป็นรส คือรสผักธรรมชาติเลยครับไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรเลยอ่ะคือเป็นแบบ ผัก
อืมใช่เหมือนกินผักเลยเอ้
เออ
ยบรอกโคลี
เหมือนกินผักอบสดๆเลย
อันนี้ ฟักทอง ฟักทองไม่กรอบ
ใช่
กระเจี๊ยบดู นี่
ถามว่ามันมีหวานไหมมันก็จะเป็นรสชาติของผักอะครับ ต่างกับของจีนของจีนนี่คือ
อืม
หวานทุกอันเลยอ่ะ
อืม กระเจี๊ยบกรอบ
ใช่ เนาะ คือความหวานของ อันเนี้ยของคุณพิมรี่พายนะครับ หวานมาจากตัวผัก แต่
แม่อีพิมพ์
ใช่แต่อันนี้คือหวานมา จากการปรุงแต่งนะของจีนนะ
เออถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวเลยอ่ะลองกินดูดิ
ถ้า อืม <laughs> ใช่ ตัวฝักยาวก็คือตัวฝักยาวมาอบเลยเป็นรสธรรมชาติเลย
ลองเห็ดหอมดูดิ เพราะว่ากลิ่นไม่น่ากินเลยเห็ดหอม
ออกขมๆหน่อยๆ ผมลองดูอ่ะ เห็ดหอม
แล้วก็ให้ฉันอันใหญ่เนาะ
ตัวกล้อง ตัวกล้อง แต่อร่อย บีทรูทหรือเปล่านี่อันนี้
เห็ดหอมกลิ่นแปลกๆ
ออกขมๆนิด
ใช่
ๆนะ
อืม
ถ้าชอบอันนี้มากกว่า
อันนี้หวาน
ใช่อันนี้หนักไปทางหวาน อืม ชอบต่างกัน แล้วก็
ต่างกันสิ้นเชิง
ใช่ครับ เดี๋ยวทุกท่านจะสงสัยว่า เราเอาพริกทอด มาตั้งโชว์ทำไม เราจะเอามาใส่นี่เขาว่าใส่เพิ่มแล้วก็มันจะอร่อยขึ้น แทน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 
รีวิวอะสิ เอาโชว์ทำไมล่ะรีวิวด้วย
แทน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  เน่
อะไรของคุณ
ทุกท่านครับ เขาว่าเอามาใส่ยำแล้วรสชาติมันจะอร่อยขึ้นเราก็เลยทำยำมาแล้วนี่เห็นไหม ปูตัวเบเริ่มเลย
ก้มลงหน่อย นี่
ปูตัวเบเริ่มเลยนี่เห็นไหม
ไม่ใช่ นี่
เดี๋ยวดู <laughs> เดี๋ยวมองไม่เห็น นี่ปูตัวเบเริ่มเลย
เออ เบอร์มัน
อุ้ย
มองไม่เห็นเดี๋ยวหกใครทำหกกันแน่จ้าคุณผู้ชมจ้า
sorry sorry
จ้าทิชชู่จ้า
sorry sorry
ว่าเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
sorry sorry มาแล้วโรยพริกเลยดีกว่าไม่เสียเวลาขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับ ที่ตัดแล้วใช่ไหม
อะไรอันนี้
มาโรยเลยเดี๋ยวลุงจะถือแล้วหนูโรย ไม่หกแล้วไม่หกแล้วอันนี้ไม่พลาดแล้ว ไม่พลาดแล้ว
อืม
เราจะไม่พลาดแล้วเราจะไม่พลาดซ้ำสอง นี่ พริกทอด original
เอาลองชิม original ก่อน
คลุกเลยนะ
ไม่ต้องคลุกชิมก่อนดิ
ชิมเลยเหรอโอเคจัดไป
จะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม ไม่เผ็ดมาก
อืม
กำลังดี กำลังดีครับ
อืมทานเนี่ย
เฮ้ย แต่พอกินกับยำแล้วมันเข้ากันนะ แถมมันเพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้นอีกอ่ะ นี่พูดจริงๆเลยครับ อืม แซ่บ หัวปู เอาปูไปโชว์
มันต้องทำอย่างนี้ มองไม่เห็น อืม
นะ ปู
เอา โชว์แล้วไม่กินอ่ะ
ให้หนูกินไงคะ ตัดนี้อันนึง นี่รสโนริวาซาบิ เมื่อกี้รส original แซ่บมาก
อร่อยนะ
อร่อยครับ เรากิน
ผักก็กรอบดี
ใช่ครับ
เอ๊ะพริกก็กรอบดี ม่วงอ่ะนะ
ลิ้นพันหมดแล้ว เป็นความเร็วของคลิปนี้
วางหกอีกเหอะ
ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยรสโนริวาซาบิครับ
เอ๊ะ นี่รส
โนริวาซาบิ พริกทอด เป็นไง
อืม กลิ่นวาซาบิขึ้นมาเลย
ใช่
ใช่ไหม
ให้แซ่บมาก
เนี่ยของฉัน
แซ่บจริงอะไรจริงครับคุณผู้ชม
อืม
อื้อหือ
โนริวาซาบิขึ้นมาเลย
ฮะ อืม ดีจริง แต่ โอ้กินกับยำแล้วก็เข้ากันเข้ากัน อือหือ อืม อร่อยจริงครับ
อันนู้นอร่อยกว่า original
ใช่ไหม
อืม
รสชาติ original
ชอบรส ชอบรส original มากกว่า
ไอ้ถุงไปไหนละ รสชาติ original
สีแดง
ใช่ครับ ใส่กับยำแล้วก็ จะกินได้อร่อยกว่านะ
อืม อ๋อไม่เข้า
ใช่แต่ว่ามันจะได้กลิ่น วาซาบิโนริวาซาบิ
ไม่เพราะว่าเราไม่ชอบวาซาบิด้วยไง ถ้าคนชอบวาซาบินะน่าจะโอเคอร่อย
ครับ อืม อร่อย อร่อยจริง
กุ้ง
แซ่บ อืม ก็
กินวาซาบิลอยมา
ไปหาสั่งซื้อกันได้นะครับ ที่เพจพิมรี่พายหรือ Lazada Shopee แล้วแต่คนชอบ แต่ผมว่าของจีนจะออกไปหวานๆของ ไทยจะเป็นแบบผักเป็นแบบ original เลย มีเค็มนิดๆหวานก็หวานจาก
ใช่ ใช่
รสชาติในตัวผัก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบ ก่อนจะจากกันไปใช้ชีวิตให้มีความสุข
กินอาหารอร่อย
กินอาหารให้อร่อยแล้วก็สุขภาพดีนะครับทุกท่านไปก่อนนะครับบ๊ายบาย see you again tomorrow.